กูพอการ์ตูนก่อน ไหนวะ เอ่ม คิวโคลดคิวโคลดค่ะคิวโคลด
อ๋อ อันนั้นคิวกูค่ะหนู
หล่อนไม่เปลี่ยนภาษาเหรอ สวัสดีค่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น เราใช้ปกว่าอะไรนะมึงหมายถึงว่าจาก
จำไม่ได้
ตัว
อ๋อเสร็จแล้วเหรอ
อืม
อัส สวัสดีค่ะทุกคน มองไม่เห็นเลยอะไกล
ชะเง้อเข้าไปดิ
บอกว่าตกใจอยู่ๆก็โผล่ขึ้นมา <laughs> เมื่อยแหะสู โคกูอยากกินขนมมึงอะเมื่อไหร่มึงจะเวฟสักที
ก็ไปเวฟดิ
เวฟไงอะ
สู
ขนมปังแข็งนี่หว่า
ขนมปังไปเวฟ ทำไมไม่เอาทิ้งขนมปังทำไม
ฮะ
ทำไมไม่เอาขนมปังไปเวฟ
อะไรจะกินสังขยา
อ๋อ
นี่คือใช้ได้เลยปะ
ใช้ได้เลยเสียบปลั๊กอยู่
มันร้อนมากเลยอะ ไอ้เหี้ยร้อนสัตว์ ร้อนกรี๊ด
มีใครรู้ไหม มีใครรู้ไหมอ่ะ
กูไม่รู้
งั้นลองใส่ไปในคำบรรยายแล้วกัน ก็เขียนแฮชแท็กเลยหรือเปล่าครับ ใส่คำล่างอ้าง อ๋อต้องกดแสดงเพิ่มเติมเหรอ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว K K I will be published now โอเคเราจะกดแล้วนะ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 หนึ่งสองสาม กูเขียนอะไรผิดไหมนี่
มึงเก็บก่อน
ลงแล้ว
เย้
ลงแล้ว ลงแล้วลงแล้ว
ใจเย็นจ้า
ใช่ไหมใช่ไหมลงแล้วใช่ไหม
It's not here, huh?
ไม่ฉันไม่ได้สร้างวิดีโอนี้มาเพื่อเด็กคุณจะมาฉันไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็ก
เขาอาจจะดูออกว่าคอนเทนต์มันปัญญาอ่อน โอ้ย hot so hot hot hot
มึงก็ควรจะแบบรู้ว่ามันฮอต ไหนดูซิ
ลงแล้วนะคะ เนี่ยดูจอนู้น
อ่ะดู
เวอร์ปะเวอร์
สวัสดีครับทุกคน
ทุกคนคะลงแล้วนะ อย่าเปิดสิ เดี๋ยวเขาก็รู้หรอกว่ามีอะไรบ้างมันตลกปะเนี่ย ทุกคนคะก็ไปดูได้นะคะ ตอนนี้ลงWatch with ชื่ออะไรนะ Croc Coke Channel นะคะ ก็ไปดูได้โอเค
Why you can spell my account?
Because I'm not ใส่ใจหรือเปล่า Sorry ฮะ <laughs> ไปดูไหม มันจะ end live หรือยัง
โอเคทุกคน let's go to โชว์หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ